ไอ้นี่ค่ะ เรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจอะที่ควันหลงหลังจากที่อภิปรายแล้วก็มีปัญหากันในเรื่องพรรคร่วมเรื่องอะไรอย่างนี้รวมถึงคะแนนท่านที่ได้มากกว่าท่านนายกด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ในเรื่องปัญหาของพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ ก็เป็นเป็นเรื่องของแต่ละพรรค ผมผมไม่ก้าวล่วงแต่ละพรรคนะครับแต่ในเรื่องของพรรคพลังประชารัฐเราก็ได้ประชุมกันแล้วนะครับกำหนดแนวทางว่าเราจะไปทิศทางเดียวกัน นะครับอย่างชัดเจน แต่กรณีที่มี เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบางท่านที่ ที่ไม่ได้ปฏิบัติตามแนวทาง นะครับที่พรรคกำหนดทิศทางไว้เนี่ย ก็จะต้องถูกพิจารณาในเรื่องของมาตรการ ในการกำหนดโทษซึ่งวันนี้ นะครับสี่โมงครึ่งจะมีการประชุมคณะกรรมการบริหารอยู่แล้วเพื่อกำหนดนะครับเป็นมาตรฐานว่าต่อไปนี้ นะครับมีท่านเพื่อนสมาชิกท่านใดออกนอกกรอบที่พรรค นะครับตั้งไว้เนี่ยจะต้องถูกลงโทษในประเด็นใดบ้าง ก็จะเป็นเรื่องของคณะกรรมการบริหารพรรคที่จะประชุมกันวันนี้
โทษของพปชรมีอะไรบ้างคะหนึ่งสองสามในข้อบังคับพรรคอะค่ะ
นะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวรอรอฟังจากจากการประชุมวันนี้ก่อนนะครับ
และเรื่องที่คะแนนได้เยอะกว่าท่านนายกรัฐมนตรีที่มีการพูดกันไปมาว่าอาจจะทำให้ท่านนายกไม่พอใจหรือว่าอะไรเงี้ยมีการข้อเท็จจริงมันคือยังไงคะ
คือในเรื่องของคะแนนของ คณะรัฐมนตรีทั้งสิบท่านเนี่ย ถามว่ามันมันเท่ากันไหมจริงๆแล้วเนี่ย ท่านพลเอกประวิตรท่านรับผิดชอบเรื่องนี้เนี่ยนะครับเราก็ได้ประสานพรรคร่วมรัฐบาลอยู่แล้วว่า ควรจะได้คะแนนมาตรฐานอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับอันนี้เป็นคะแนนมาตรฐานนะครับซึ่งพรรคใหญ่ทั้งหลายก็ก็กำหนดทิศทางเดียวกันว่ามันควรจะอยู่ที่ตรงนี้คือสองร้อยเจ็ดสิบสองนะครับอย่างที่ท่านนายกท่านรัฐมนตรีหลายท่านนะครับได้ แต่ส่วนเรื่องเรื่องเรื่องพรรคนะครับฝ่ายค้านเนี่ย ก็อย่างที่ทราบอยู่แล้วว่าท่านท่านรองประวิตรท่านพยายามที่จะนะครับเจรจาให้ได้คะแนนเท่ากัน แต่เมื่อเขาตัดสินใจอย่างนั้นเราก็ไม่สามารถไปบังคับอะไรเขาได้นะครับ
มัน
อันนี้จริงๆแล้วไม่ไม่มีประเด็นอะไรเลยนะครับ
มีกระแสข่าวว่าทางรัฐมนตรีกลุ่มสามช่วยครับไปวิ่งเต้นเพื่อให้ลดกดคะแนนของรัฐมนตรีบางท่านนะครับ
คือจริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นนะครับเพราะว่าเราก็คุยกันมาโดยตลอดนะครับรัฐมนตรีทุกท่านเนี่ยท่านก็คุยกันมาโดยตลอดนะครับแต่เรื่องเรื่องของพรรคพรรคอื่นเนี่ย เราไม่สามารถจะบังคับเขาได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเอกสิทธิ์ของพรรคเขาเอง นะครับมันอยู่ที่ที่ตัวของรัฐมนตรีแต่ละท่านนะครับว่าไปประสานยังไงนะครับแต่ว่าสิ่งที่ท่านรองนายกได้ทำถือว่าทำดีที่สุดแล้ว
ก็คือยืนยันว่าไม่ได้ไปคุยกับพรรคเล็กเรื่องคะแนนใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่ไม่เกี่ยวกันเลยประเด็นนี้เพราะว่าอย่างที่ผมกล่าวเรียนคะแนนมาตรฐานคือสองเจ็ดสองนะครับ นะครับในส่วนรัฐมนตรีส่วนใหญ่ก็ได้คะแนนสองเจ็ดสอง
กรณีที่เกิดขึ้นนี้ได้ได้มีการเคลียร์กับพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะภูมิใจไทยหรือยังอะคะ
อันนี้เป็นเรื่องของท่านหัวหน้าพรรคนะครับท่านจะดำเนินการซึ่งจะมีการประชุมคณะกรรมการบ่ายนี้
แต่ดูเหมือนว่าพรรคร่วมเขาก็ยังติดใจเรื่องของสสของพลังประชารัฐนะคะที่ที่สวนมติของพรรคอะค่ะ
เพราะ
ก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคภูมิใจไทยเขาก็เป็นหนึ่งเดียวกันในกำหนดทิศทางในการลงมตินะครับแต่ว่า พรรคเราเมื่อทำผิดแล้วเนี่ยท่านหัวหน้าท่านก็เป็นห่วงเรื่องนี้ถึงได้มีการประชุมคณะกรรมการด่วนนะครับในวันนี้
อย่างนี้คือจะต้องมีการไปขอโทษพรรคภูมิใจไทยไหมคะ
คือเราต้องต้องต้องมีมีมาตรการจัดการกับคนของเราก่อนก่อนที่จะไปพูดถึงพรรคอื่นก่อนที่จะไปขอโทษพรรคอื่นจริงขอโทษนี่ขอโทษไปไปแล้วตั้งแต่วันแรกแต่ว่า ใน ในในเรื่องของพรรคมันต้องมีมาตรการจัดการก็เป็นเรื่องของคณะกรรมการที่จะประชุมกันวันนี้นะครับ
มาตรการที่จัดการนี้จะไปถึงขั้นไหนคะ
ผมหมายถึงที่ที่เรากำหนดแนวทางแล้วเนี่ยนะครับ ว่าเราจะต้องเดินทางทิศทางเดียวกันแต่ว่า มีบางคนที่ไม่เป็นทิศทางเดียวกันก็ต้องมีมาตรการจัดการก็ต้องรอมติคณะกรรมการวันนี้
คือก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งหกท่านได้มาเคลียร์กับท่านหัวหน้าพรรคไหมคะว่าเหตุผลที่ที่ไม่ไม่ลง
ยังครับ ยังครับ
แต่สสก็อ้างว่าเป็นเอกสิทธิ์ในการโหวตที่จะโหวตได้ในสภา
ก็ก็ก็เป็นเรื่องจริงแต่ว่าในเรื่องของพรรคมันก็ต้องมีมันก็มันก็ต้องมี ระบบระเบียบในการกำหนดทิศทางของสส
มาตรการเด็ดขาดที่สุดของพรรค จะไปใน ทิศทางไหน
ก็เดี๋ยวรอรอรอการประชุมคณะกรรมการเพราะว่าคณะกรรมการแต่ละท่านก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันไปเดี๋ยวรอวันนี้ก่อนครับสี่โมงครึ่งนะครับ